สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะทุกคน วันนี้นะคะเรามาเต่างอยนะคะ มาส่งพัสดุต่างประเทศนะคะ แล้วก็มีเพื่อนร่วมทางนะวันนี้มีคนขับรถนะคะ
กำลัง เรากำลังจะเป็น ผัด ผัดสองให้แนนนะคะทุกคน
ต่อไปต่อไป
แล้ว ไปจำปาดง
ใช่แล้วแนนก็จะได้มีคนขับเปลี่ยนนะคะ
เผื่อแบบง่วงนอนอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เกิดความอันตรายไอ้ได้เอ่ออุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ
ใช่
เราก็ นี่แหละค่ะ หัดขับรถ
ใช่ ต้องต้อง
จะได้เปลี่ยนกันขับ
จริง อันนี้จริง เพราะว่า เกิดมาแล้วสองรอบแล้วจริงๆนะ สองครั้งแล้วนะคะ ที่ แนนง่วงนอนอ่ะ เหมือนหลับในหลับในเลยแหละทุกคน แต่แต่มันไม่ไม่มีอะไรมันไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรหรอก แต่เราก็ กลัวเนาะ
ใช่ เราต้องป้องกัน
เพราะว่ามันอันตรายจริงๆนะ ตื่นมาแล้วมันตกใจเลย เนี่ยเรา จะพาพี่แอนจะพาขึ้นเขานะคะ เป็น ครั้งที่สองนะคะ ด้วย รถเกียร์กระปุกนะทุกคน
ใช่แล้วค่ะทุกคน
เดี๋ยวเรามารอดูนะคะว่า ขึ้นเขารอบนี้ จะรอดหรือเปล่านะคะ
มันมีรอบหนึ่งเนาะที่มันมันไม่รอด
ใช่รอบรอบที่แล้ว อ่า ดับกลาง กลางเขา โค้งแรกเลย
โค้งโค้งแรกของไอ้นี่ <laughs> ขึ้นเขาโค้งแรกก็คือดับไปแล้วนะคะทุกคน
เออมีรถมากดดันได้ไงด้านหลังอ่ะ
ใช่ใช่ตอนนั้น
ก็ไม่ไม่ได้ขับมา นานอยู่เนาะ
นาน วันล่าสุดก็คือขับ ขับของพี่นาทีแต่อันนั้นมันเป็นเกียร์ออโต้เนาะ
ออโต้ ใช่
อันนี้เกียร์กระปุก
มันต้องมันต้องเลียงคลัตช์เนาะให้ให้มันไม่ไม่ไม่ดับนะ
ใช่ คันนั้นคือไม่ต้องกลัวดับเลยอะแต่คันนี้ก็คือแบบ
ต้องประคองนะคะเวลาขึ้นเขาอะรอดูนะคะ
ใช่
รอชมกัน ใกล้จะถึงเขาแล้วนะคะทุกคน นี่ อย่างเซียน
มันไปได้มันไปได้แล้วเมื่อก่อนอุ้ย ทำเป็นช่วงแรกๆที่พี่หัดขับพี่คงเบรกไปแล้วตะเกีย
อ่าแล้วก็ต้องลองต้องลองบ้างแหละ
แต่มันแต่มัน ใช่แต่เขาบอกว่าถนนนะจริงๆแล้วอะ คันข้างหน้ามันพาเราหลบรถแบบนี้สองรอบแล้วนะ
รถพี่หน่วยนะเนี่ย พี่หน่วยห้าสิบ ท้องฟ้าแจ่มใสมากนะคะวันนี้ ไปอีกประมาณสามกิโลนะคะ ก็จะถึง ทางขึ้นเขานะคะ
เราละเลียวอยู่ได้เนาะ
เลี้ยว เลี้ยวเข้าคืนเรา
ในเท่าร้านเราเนี่ยเราเปิดกลางเย็นเนาะ
อืม แล้วก็ ไม่เจ๊งด้วยนะ อยู่แบบยาวนานมาก
ตั้งแต่ ตั้งแต่เราอยู่มอต้น
อืม
แนนก็คือประถม
ใช่ ตั้งแต่ ยังเด็กน้อยอ่ะ ตั้งแต่เราขายห้าสิบบาทนะ จนอยู่มารอดจนถึงทุกวันนี้ นี่ร้านหมูทะนะ ที่มากินตอนกลางวันได้ ร้านอื่นก็จะเปิดช่วง
ช่วงเย็น
ช่วงเย็น เริ่มเข้าฤดูหนาวนะคะ ขึ้นไปนี่ก็จะ เอ่อ ถึงอุทยานนะคะ แห่งชาติภูผายน มีที่ให้กางเต็นท์นะคะทุกคน แต่ก่อนหน้านี้มัน มันก็ร้อนอยู่เนาะ มันกางเต็นท์ก็ไม่
ไม่ได้บรรยากาศ
ใช่ นี่เริ่ม เริ่มหนาวแล้ว เริ่มต้นเดือนธันวาเริ่มหนาวแล้วนะคะ อยากมีที่พักผ่อน นอกบ้านก็ ลองมากางเต็นท์ได้ บอกเลยว่าบรรยากาศยามเช้าดี แต่ ช่วงประมาณเท่านี้ก็ ก็ร้อนอะ เรายังร้อนเลย
เพราะคันข้างหน้านี่ รถอาจารย์ประดิษฐ์หรือเปล่า
ใช่
ทางโค้งแซงไม่ได้ ไม่แซงหรอก
รอลุ้นไปพร้อมกันนะคะทุกคนเราใกล้จะถึง
ถึง
เขาแล้ว
บ๊อบซี
นี่พี่แอนขับมาจากเตางอยนะทุกคน ไปวันก่อนนะคะ ขับรถพี่นาทีเข้าถึงตัวเมืองสกลนครนะคะทุกคน ถือว่า
ถึงร้านชาบู
เก่งมาก
เขาต้องเปลี่ยนมึงเลยแนน
เจ้าถนัดบางเรือก็เป็นได้ ถ้า ถ้าเจ้าโค้งไปแล้วมีถนัดเจ้าก็เป็นเลยก็ได้ ยันเจ้าอ่อน
เกียร์สามก็ได้เนาะ
อ่า แต่ ถ้าชินแล้วก็คือเรา
ตรงนี้ก็ได้
ใช่ กลัวพี่แอนจับมือเดียวแล้วโค้งมัน
เหมือนครั้งที่แล้วอ่ะมันก็เลยมาดับ
ใช่เหมือนครั้งที่แล้ว กลัวประคอง ไม่ได้ แล้วก็ต้องเหยียบขึ้นเลย
เหยียบขึ้นเหมือนคันข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ ควันดำออกเลยค่ะนางนา
ของเราล่ะ <laughs> ไม่ดำไม่ดำของเรายังใหม่อยู่
ของ ของเราควันยังไม่ดำ รถก็หลายปีแล้ว ตั้งแต่เรียนอยู่ประถมอ่ะ
เชฟโรเลต
อืม ตั้งแต่อยู่ปห้าปหกอ่ะ
อุ้ยเรารอดแล้วโค้งนั้น
อืมใช่
เรา เหมือนที่แนนบอกนั่นแหละเดี๋ยวเราจะรู้จังหวะ
ใช่ ก็ค่อยเรียนรู้ไปเรื่อยๆ เพราะว่ารอบแรกเห็นไหม ให้ให้รอมาถึงทางโค้งนี่มัน มันจะหมุนกลับพวงมาลัยไม่ทันไง เพราะว่ามือเดียวยังไม่ชิน
ใช่ใช่ ตะกี้ยังหาเกียร์อยู่เลย
เรามาดูโค้งที่สองและโค้งที่สามนะคะ
อันนี้เราจะโค้งที่มันกระชั้นชิดเนาะถ้าไม่มีรถมาข้างหน้าเราสามารถตัดโค้งได้
ใช่ อือฮึ
ถ้าเรามองเห็นรถ ไม่มีรถข้างหลังโอเค
อันนี้ถ้าสี่ไม่ไหวก็สามได้
โอ้เราถนัดโค้งก็เอยแล้วเราไปคุณละ
เออ
ปกติเราก็ไม่ได้ขับรถเร็วเลยเนาะ
เออ ทางมันขึ้นโค้งนี่ไง โค้งนี้ทุกคน
เออ
โค้งปราบเซียนพายน เอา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 
อุ้ย
เอ้ยอาเยี่ยม
ตะกี้รถร้อง
รอบหน้ามันก็จะรู้จังหวะกว่านี้ แล้วเราก็จะตีโค้งไม่กว้างกว่านี้
ตะกี้กว้างเกินไปใช่ไหม
ใช่ มันเกือบมันก็จะไปเลนเขาไง
เลย แต่ตะกี้ยังแอบมองด้านบนละเออไม่มีรถโอเคหน่อย <laughs> ถ้าเป็นเหมือนวันนั้นอ่ะจำได้ไหมรถทัวร์
โอเค โอ้โห รถด้านหน้า เกือบ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิป วันนั้นเราเดินทางไปจำปาดงเนาะ
ใช่แต่ดีนะที่เป็นเป็นเราเราอะหลบทัน
โค้งนี้เลย ใช่ แต่คันข้างหน้าเรา
เกือบอีกนิดเดียว
เกือบเพราะว่ารถทัวร์ขึ้นพอดีเนาะ
เขามันต้องตีวงกว้างแล้วมันสวน่เลนกันพอดีแล้วเหมือนตรงตรงเหมือนยังไงนะเอ่อหน้ารถอ่ะมันพ้นแต่ว่าหลังรถอะอีกนิดเดียว
ใช อืม ใช่ รถคันด้านหน้าเราคือ คือหลบแบบสุดๆอะหลบให้รถทัวร์แบบสุดๆทุกคน แล้วแนนก็คือไปหลบอยู่ในซอยเลยอะเกือบจะซอยเข้าไปอุทยาน <laughs> ไม่ไหว
อุทยาน
รถทัวร์แบบสิบสิบคันเลยเนาะ
ใช่สิบคัน
วันนั้น อ่ะรอดไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับการขึ้นเขานะคะ ลงเขามันก็เอ่อสบายมากจิ๊บๆแล้วสำหรับพี่แอนนะคะ เพราะว่าชินแล้ว ได้อยู่นะคะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ รอดนะคะ